เปิดตัว vivo S สิบแปด Series ว่าที่มือถือรุ่นยอดนิยมในไทยอย่าง vivo V สามสิบ Series อัปเกรดชิปเซ็ตและกล้องมาน่าใช้งานขึ้น รวมถึงปรับโฉมดีไซน์โมดูลกล้องจนจำแทบไม่ได้ เปิดตัวที่จีนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้น ไปชมสเปคและราคากันได้เลย มาเริ่มกันที่ vivo S สิบแปด กันก่อน vivo S สิบแปด มาพร้อมหน้าจอ AMOLED แบบขอบโค้งขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุด ห้า เค ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่า touch sampling rate สามร้อย เฮิรตซ์ และ boost ได้ถึง สองพัน เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon เจ็ด Gen สาม ระบบระบายความร้อน Graphite Cooling System หน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ และ ROM ยู เอฟ เอส สองจุดสอง กล้องหลังให้มา สอง ตัว เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส และเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล พร้อมไฟ Aura Light Portrait ส่วนกล้องหน้าเซ็นเซอร์ ISOCELL เจ เอ็น วัน ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมไฟ Dual Soft Light แอล อี ดี แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ระบบสั่น โฟร์ ดี X Axis Linear Motor การกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสี่ และ เอ็น เอฟ ซี มาต่อกันที่ vivo S สิบแปด Pro กันบ้าง vivo S สิบแปด Pro มาพร้อมหน้าจอ AMOLED แบบขอบโค้งขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุด ห้า เค ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่า touch sampling rate สามร้อย เฮิรตซ์ และ boost ได้ถึง สองพัน เฮิรตซ์ ความลึกสีระดับ สิบ บิต ชิปเซ็ตเลือกใช้ MediaTek Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus ระบบระบายความร้อน วี ซี Cooling System หน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ROM ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง กล้องหลังให้มา สาม ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าสองศูนย์ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide Sensor ISOCELL เจ เอ็น วัน ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ Tele Portrait Sensor ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสาม ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมไฟ Aura Light Portrait ส่วนกล้องหน้า Sensor ISOCELL เจ เอ็น วัน ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมไฟ Dual Soft Light แอล อี ดี แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ระบบสั่น โฟร์ ดี X Axis Linear Motor การกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสาม และ เอ็น เอฟ ซี ในด้านราคา vivo S สิบแปด มีให้เลือก สี่ ความจุ แปดบวกสองห้าหก กิกะไบต์ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท สิบสองบวกสองห้าหก กิกะไบต์ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท สิบสองบวกห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท และ สิบหกบวกห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ส่วน vivo S สิบแปด Pro มีให้เลือก สาม ความจุ สิบสองบวกสองห้าหก กิกะไบต์ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท สิบหกบวกสองห้าหก กิกะไบต์ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท และ สิบหกบวกห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น มื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ทั้งหมดนี้เป็นราคาเปิดตัวที่จีน และอย่างที่บอกไปว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด vivo S สิบแปด Series นี้จะเข้าไทยในชื่อ vivo V สามสิบ Series นั่นเอง จุดที่อัปเกรดมาจากรุ่นปีก่อนชัดเจนจะเป็นด้านชิปเซ็ตที่อัปเกรดขึ้นมาระดับหนึ่งอย่างชัดเจน อีกจุดหนึ่งจะเป็นด้านกล้องของรุ่น Pro ที่อัปเกรดเลนส์ ultra wide มาดีกว่าเดิม และที่มือถือ Android เกือบทุกแบรนด์ในปีนี้พยายามเปลี่ยนคือการดีไซน์ รอบนี้ vivo เปลี่ยนการดีไซน์การจัดวางโมดูลกล้องไปอย่างสิ้นเชิง ตัวกรอบจะไปคล้ายกับ Xiaomi สิบสาม ส่วนไฟ Aura Light จะถัดลงมาข้างล่าง และหากมีข่าวเกี่ยวกับ vivo V สามสิบ Series เมื่อไหร่ เราจะรีบแจ้งให้ทราบทันที ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe perthviewpoint เอาไว้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ใหม่ๆ แน่นอน